วันนี้เรามาพบกับ Ford Fiesta 1.6S ปี 2011 ราคาขายอยู่ที่ 179,000 บาท เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยครับ ออกรถจบอยู่ที่ 3,000 บาท ผ่อน 3,600 6 ปี ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน 1,600 ซีซี เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สครับผม ภายในสะอาดเรียบร้อยครับ ไม่มีแตกไม่มีหัก สีสวย บางเดิมไม่เคยชน เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 สนใจดูรถได้ที่พัฒนาการตัดใหม่เขตประเวศกรุงเทพครับ เบอร์โทรติดต่อ 0614432829 หรือจะดูรถคันอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เพจขายรถมือสองนายหน้าโก๋กฤษ